สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมูมมามทีวีนะคะ อยู่กับพี่เชฟเช่นเคยแล้ววันนี้ ก็จะมา reaction พี่ฟิล์มกับน้องแจม ซึ่งเราก็พยายามที่จะหาคลิปสัมภาษณ์ใดๆ ช่วงนี้เขางานเยอะอะไรเงี้ยเนาะ คือพี่เชฟขออนุญาตแทรกตรงนี้ ใครที่ รีบก็สามารถข้ามได้ แต่ตรงนี้ก็จะพี่เชฟขอพูดในส่วนของกระแสที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา ในเรื่องของไม่ว่าจะเป็น ทางผู้ใหญ่ ที่คือเป็นก็คือติดเทรนด์ Twitter แบบ รัวๆ แล้วก็แบบว่า หลาย มันออกมาได้หลายทางมากสิ่งที่เราแอบตกใจก็คือทำไม เขา เลือกที่จะ ปฏิเสธได้อย่าง คือฝ่าวแทนนะแหมคือฝ่าวบอกว่าไม่มีงานคู่อะไรเงี้ยไม่มีผลงานคู่นะอะไรเงี้ยต่างคนต่างก็จะไปทำงาน ซึ่งจริงๆอ่ะ โดยที่เราได้อ่านใน ได้ฟังข่าวนั่นแหละเนาะที่เขาพยายามที่จะบอกมาก็คือในเรื่องของกระแส ซึ่งมันเกิดดราม่าไม่รู้ว่าดราม่าไหมนะสำหรับพี่เจี๊ยบแค่ฟังข่าวมาว่า ทั้งคู่ เขาเรียกอะไรอะ การเรียกร้องมันไม่ใหญ่พอ มันมีหลายบทความที่ทำให้เรารู้สึกว่า มันมีใครที่ ใน อันนั้นคุณอะนะในไม่อยากจะเอ่ยชื่อหรือไม่อยากจะพูดถึงว่าระบุให้ชัดเจนแค่อันนี้มันเป็นความคิดส่วนบุคคลเนาะว่าแบบว่า ถ้าแจมฟิล์มไม่ดังพอ แฟนคลับของคู่นี้คู่จิ้นระหว่างสองคนเนี้ยไม่เยอะพอแล้วใครจะเยอะ ใช้คำนี้นะ ถ้าสองคนนี้ไม่ดังแล้วใครจะดัง ถ้าสองคนนี้ร่วมงานกันแล้ว มันไม่ปัง มากพอที่คุณจะมีกระแสเรียกร้องมันเยอะมากนะ แล้วแบบ คือแบบบอกบ่ถือเนาะแล้วเราก็บ่รู้ว่าเราจะไปอาหาคำบอกอหย่างมาเพื่อที่จะอธิบายให้ทุกคนเข้าใจ แต่ในความรู้สึกลึกๆแล้วเราอะเราแอบงอน ใช้คำนี้นะ แอบงอนทาง ผู้ใหญ่ที่พูดออกมาในลักษณะนั้น ที่สัมภาษณ์ออกมาในลักษณะนั้นเนาะซึ่งเฮาก็แบบ ภาษาบ้านเฮาก็ เอาอีหยังมา กระแสเรียกร้องอีหยังมาบ่มักพอ ต้องส่ำใดอะ ส่ำนี้ก็คือ มันเยอะมากแล้วนะ วัดจากเลย วัดจากเรตติ้ง วัดจาก จำนวนแฟน วัดจากแฟนคลับ วัดจาก ทุกสิ่งอย่าง เข้าใจไหมโอ้อยากอธิบายตรงนี้ให้ผู้ใหญ่ได้เข้าใจ แล้วก็ขออนุญาตให้ทั้งคู่มีผลงานด้วยกัน เธอทำร้ายจิตใจแฟนคลับอย่างฉันมาก แต่ไม่เป็นไร อย่างไรก็ตามไม่ว่าเขาจะไปมีผลงานเดี่ยวผลงานคู่ผลงานอะไร เราก็จะดูเขาเหมือนเดิม เพราะว่าเราชอบเขา เรารักเขา แต่เราก็แอบงอนงอนไอเราใช้คำว่างอนนะเออ ตอนนี้ฉันเสียใจอยู่ เออ ใครเป็นเหมือนกันคอมเมนต์ได้นะเออฉันเสพข่าวมาสองสามวันที่ผ่านมาคือ อยากจะเกาหัวแรงๆอยากจะเกาหัวแรงๆเอาอีหยังมา วัดจากตรงไหน เอาฉันเบอร์ฉันศูนย์หรอบอเออโอเคโอเคมันเยอะมันยาวเนาะอะไรทุกคนเลยจะมาพูดยาวอะไรขนาดนี้โอเคใครที่ไม่อยากฟังบ่นตอนต้นคลิป skip เอานะเธอ skip เอานะเออแล้วเราก็ไปดู reaction สัมภาษณ์ทั้งคู่แจมฟิล์มที่น่ารักของเรา ก็คืออันนี้น่าจะเป็นสัมภาษณ์นิตยสารอะไรอะต่างประเทศละกันเพราะว่าเห็นมันจะมี จีนซับจีนเนาะน่าจะเป็นของทางอะไรนะ อ่านว่าอะไรวิก อ่านไม่ออกเธอภาษาอังกฤษฉันอยากฉันอ่านผิด โอเคปะเราไปดูกันเด้อทั้งคู่จะเป็นยังไงหล่อเอาการเนาะ พี่ชายน้องชายหยุ่มกันเออน่ารัก ไป
Hello
Hello，大家好，我是ฟิน
我是แจม วิกเตอร์เอเชีย
捕捉时尚。
艺术是
ดีนะนี่นะ ให้ดูหน่อยแท้
ก็ดีใจนะครับที่ทางวิงนะครับเลือกพวกเราทั้งสองคนนะครับ
อืม
วีคนะ
ถามว่าชอบชุดไหนหรอผมชอบชุดนี้นะชุดที่ใส่อยู่
เฮ้ยเหมือนกัน ผมก็ชอบชุดนี้
ลอกกันบ้านอีกแล้ว
ไม่มันสวยจริงมันสวยจริงคือจริงๆก็สวยทุกชุดแหละนะ
เขาชอบคุณเขาชอบคุณ
ใช่ครับ
ครับแต่ว่าชุดเนี้ยเราชอบแบบคือไม่ค่อยได้ใส่ชุดแบบนี้ด้วยแล้วพอมาใส่มันรู้สึกเออมันเท่มันเท่
อ่า
อืม
ดีอ่ะ
อืม
เออก็เลยชอบ
ครับ
<laughs> โอเคคำถามเป็นภาษาจีนเราไม่รู้นะ
แนะนำของกันและกันก็ในส่วนของแจมนะครับแจมรับบทเป็นตินนะครับก็
ครับ เป็นคุณครู
เป็น คุณครูพละใช้คำนี้ได้ไหมเป็นคุณครู
ครับ ครูสอนกีฬาคุณครูสอนกีฬา
ครูสอนกีฬาก็ได้
เออผมเป็นคุณครูสอนกีฬา
ครูสอนกีฬา ก็กีฬาที่เขาสอนนะครับก็เป็นกีฬาเทควันโดนะครับซึ่ง
ครับ
ก็ตินเป็นคนที่ เรียกว่ารักในความถูกต้องนะครับแล้วก็เป็นคนตรงไปตรงมา
อืม
แล้วก็หุนหันพลันแล่นเป็นคนอารมณ์ร้อน
<laughs> จริงๆเออยิ้มแล้วนะยิ้มแล้วนะเออ
คือคิด ทำแบบไม่ไตร่ตรอง คือทำตามความรู้สึกของตัวเองนะครับแล้วก็
อืม
อยู่กับคุณย่าแอลแล้วก็ต้นข้าว
อืม
อ่า
หลานของเขานะครับก็เป็นครอบครัวของคนธรรมดาทั่วไปเนี่ยแหละครับแต่ว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมาก
ครับ สำหรับผมนะครับพี่ฟิล์มก็รับบทเป็นทนายชาญนะครับชาญเสถียรแสงเสถียรพงศ์
ครับ
ชื่อเขาอลังการมาก <laughs> แล้วก็เป็นทนายไร้หัวใจ
<laughs> เออแซว
นะครับที่เขาทำ คือเขาหวังอำนาจเงินทองเพราะว่าเขาเคยมีปมในอดีตของเขาที่เขาโดนกระทำมาเนี่ยเขาเลยคิดว่าการมีอำนาจมันคือ
เออ
การได้ทุกสิ่งมา มันคือควบคุมมันสามารถ control อะไรได้หมดแล้วไม่มีใครมารังแกเขาได้เหมือนเป็นเกราะคุ้มกันเขาอันนั้นเป็นความเชื่อของเขาที่ตรงข้ามกันกับ
ปกป้องคนที่รั กไง
character ของติน ครับก็เป็นทนายที่เก่งด้วยอีกคนหนึ่งที่ทำคดีไหนก็ส่วนใหญ่ชนะหมดเลยคือถ้าพูดถึงเรื่องการทำคดีของทนายเนี่ย อันดับต้นๆของประเทศก็ทนายชาญนี่แหละครับ
อื
ครับก็มีประมาณนี้
ม เออ
จริงๆจริงๆถ้าตั้งแต่คุณชายมาก็เห็นเราทำงานด้วยกันตลอดเนาะจริงๆมันก็ความสนิทมันก็เพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นไปแหละครับตาม
ครับ
ลำดับเลยแต่ว่าความรู้สึกที่มาทำงานเรื่องนี้ด้วยกันคือเราสองคนได้เปลี่ยนบทบาท จากในคุณชายก็จะเป็นอีก mood หนึ่งเลยคือตอนนี้มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งไปเลยคือมันคนละ character กันโดยสิ้นเชิงแหละ
ใช่ครับ
ก็ได้เห็นมุมมองที่พี่ฟิล์มเล่นออกมาในตัวละครของชาญในมุมใหม่ๆที่แบบเราไม่เคยเห็น ในวงการที่เราทำงานอยู่นะครับก็
อืม
create ดีแล้วก็สนุกเป็น character ที่น่าสนใจแล้วก็น่าติดตามเลยไม่รู้ว่าตัวละครเขาคิดอะไรอยู่ ในแต่ละ scene แต่ละฉากเวลาเขาจะพูดอะไรเข้ามาคือบางครั้งเขายิ้มแต่จริงๆข้างในเขามันดูเจ็บปวดอย่างเงี้ย คือเราเดาทางของตัวละครนี้ไม่ออกซึ่งพี่ฟิล์มก็ถ่ายทอดตัวละครนี้ออกมาได้ดีมาก
เออ ดี เอ้ยดีจัง
ครับ
ก็อย่างที่น้องพูดไปแหละครับว่า
อวยกัน
ก็เรื่องที่สองแล้วบทบาทมันก็เปลี่ยนไปมันก็จะไม่ได้เหมือนตอนคุณชายเหมือนจิวกับ
อืม
อืม
เกมเนาะมันจะเป็นอีกมุดหนึ่งเลยคือ
เฮ้ยฉันเขินอะไร
ด้วย พล็อตเรื่องด้วย สมัยของ เรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
อืม
มันก็จะเป็นอีกบทบาทหนึ่งซึ่งมันก็ทำให้ตัวละครสองตัวนี้มันเจอ
อืม
หมายถึงว่าตัวละครของพวกเราทั้งสองคนนะครับเจอกันเยอะขึ้นแล้วก็ เราก็ได้เห็นการเจริญเติบโตต่างๆแหละการเจริญเติบโตต่างๆของแจมแบบ ไม่ว่าจากการแสดงการเตะที่ สวยงามมากมากถึงมากที่สุด
ไม่ต้องพูดเรื่องเตะ
เอ้าเป็นครูสอนเทควันโดเราก็
นี่ผมสายดำเลยนะ
ต้องคุม ใช่สายที่
เออ ไม่ได้ซัก
ไม่สัก
เฉียบครับ
<laughs> สองคนนี้อีกแล้วนะ
นั่นแหละฮะ
นี่คือสองคน
หาตลอด
โบบาเลยสองคนนี่แหละครับ
เออเนาะน่ารัก
ครับ
ชอบนะชอบ การที่เธอสองคนเป็นอย่างนี้ชอบ
โอ้ยส่องครับส่องประจำเลยคือเวลาเราทำงานอยู่เงี้ยเวลาเราว่างผมก็จะเปิดเข้าไปดูนะเปิดเข้าไปดูแล้วก็ยิ่งเวลาที่ ซีรีส์ของเรา on air อย่างเงี้ยคือพี่ปินเนี่ยคนหนึ่งที่สิงอยู่ข้างในเลยที่เปิดผมเห็นนะเขาก็จะไป
<laughs>
มีโพสต์อะไรของเขาไป
เออเออ
คุณไม่เล่นไม่ใช่เหรอ
เล่นเล่นบ้างเล่นบ้างแต่ดูส่วน
เฮ้ยล้างแล้วมั้ง
ใหญ่จะดู
อ๋อ
ส่วนใหญ่จะดูคือส่องอยู่เห็นตลอดครับว่าพูดถึงเกี่ยวกับอะไรบ้างอย่างแฟนๆชาวจีนอย่างเงี้ยก็เห็นมีคอมเมนต์กันเยอะเลยแต่แค่เราอ่านไม่ค่อยออกอ่านไม่ใช่ไม่ค่อยออกอ่านไม่ออกเลยมากกว่า
ครับ อ่านไม่ออกอ่านไม่ออก เราใช้คำ
<laughs>
อ่านไม่ออกแต่ก็จะ
นี้อ่านไม่ออก
เออ
มีแฟนๆชาวไทยแหละบางคนเขาก็แปลมาให้เราดูบ้างนะครับก็ ขอบคุณนะครับที่ชอบซีรีส์ของพวกเรานะครับ
ก็จริงๆได้ตามผมเป็นคนที่ ชอบเสพคอมเมนต์ไม่ว่าจะทั้งทางบวกแล้วก็ทางลบนะครับคือเราเห็นแฟนๆชาวจีนเนี่ย เรียกว่าคอมเมนต์มาทั้งเป็นภาษาจีนเองรวมถึงคนที่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้เขาก็คอมเมนต์มาเป็นภาษาอังกฤษรวมถึง จะมี คนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาไม่สามารถเอ้ยไม่ใช่ผมใช้คำนี้ดีกว่า ชาวแฟนๆชาวจีนบางกลุ่มที่เขาพยายามที่จะสื่อสารกับเราโดยตรงอ่ะเขาก็จะไปพยายามแปลในแบบในตัวที่แบบเป็น
อืม
translate ให้มันออกมาเป็นภาษาไทยคือผมรู้สึกว่า
อ๋อ เออเออ
มันน่ารักอะที่แบบ
ใช่มันน่ารักน่ารัก
มันเป็นความพยายามอย่างมากของพวกเขาที่แบบ ที่จะ
ดูสิว่าเขาดังแค่ไหน
พยายามใช้ภาษาไทยกับพวกเราอะ
อืม
ให้พวกเราได้เข้าใจถึงกำลังใจถึงแบบ
อืม
การ support ของพวกเขาอะเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเป็นเรื่องเล็กน้อยมันเป็นตัวอักษรไม่กี่บรรทัดแต่ว่ามันทำให้แบบคนอ่านแล้วมันใจฟูอะ
ครับ อืม ได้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 
หมายถึงในซีนนะฮะหมายถึงในเรื่องนี้ใช่ไหม
ในซีน มาดู character ของเขาอย่างนี้ใช่ไหมนิสัยของตัวละครเขาอย่างนี้ใช่ไหมครับ ทนายชาญชอบยิ้มเอานี่แล้วกันเอาเวลาเขายิ้มเลย
เขายิ้มเข้าใจเขาไหม
เข้าใจเขายิ้มเขาจะมีเขามีหลายยิ้มคือยิ้มเพื่อบางครั้งอะรู้สึกว่าเขายิ้มเพราะว่าเขามีแผนอะไรบางอย่าง
เออ
บางครั้งเขาจะยิ้มเพราะว่า เขาปกป้องตัวเองอะมันเป็นเหมือนเกราะคุ้มกันเขาสักอย่างหนึ่งอะคือเดายากอะตัวละครตัวเนี้ยแต่ส่วนใหญ่ผมจะเห็นเขายิ้ม
เอ อ อืม
เอาลองดูไหมลองดูไหม ห้าสี่สามสองผมเล่นเป็นทนายชาญนะ
<laughs> เออมองมองนะมองนะเออ
ไม่ได้
อะไรอ่ะอะไร
มองนะ
ทำไม่ได้แบบทำยากอ่ะมันทำยากไป
<laughs>
character ของทนายชาญอ่ะอ่ะลองเป็นปินสิอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ลองเป็นปิน
เออนี่ไงเป็นอยู่
อ๋อปินจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
เป็นอย่างนี้
ผงผางใจร้อน
ผมหางเออ
เออ
เตะเตะเตะแบบเตะแบบปินนี่เตะได้ไหม
เตะนะเตะแต่นี่
เตะเตะไม่เตะเขาไม่เตะทนายชาญ
ไม่เราเขาให้เล่นไอ้นี่ในเขาไม่ได้ให้มาเตะ
อ๋อนึกว่าจะแบบลุกขึ้นเตะมันปินอย่างเงี้ยไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวตีนขายไม่ออก
ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้
เอามาผ่าน เถอะ
<laughs> เอ้ยชอบนะ
นอนครับอยากให้มันได้นอน
อื
อยากให้แจมได้นอนนะครับ
ม
แจมเป็นคนที่
อืม
ง่วงบ่อยมากครับ รู้สึกเวลามาทำงานแล้วก็จะรู้สึกว่า เอ๊ะที่บ้านเขาไม่มีเตียงเหรอทำไมเขาเหมือนเขาไม่ได้นอนมาตลอดเลย
เฮ้ย นอน นอนนอน
ถ้าผมได้ไปสิงร่างเขาผมจะเอาร่างเขาเลยไปพักผ่อนเยอะ
<laughs>
ผมไปสิงร่างพี่ฟิล์มนะ
เป็นห่วงเอ้
เตะบอลดีกว่า
ย เออ
ไปเตะบอลเตะบอล
ไปนอน
ไม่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 นอนพี่นอนเยอะ
นี่ไงถึงว่าทำไมไม่นอน
พี่นอนเยอะ เอาร่างพี่ฟิล์มไปเตะบอลเอาแบบ
นี่
<laughs>
เลี้ยงเลี้ยงลากเข้าไปแบบยิงสวยๆอะไรอย่างเงี้ย
แหละ
เอ้ย
นอนเถอะ
<laughs> ชอบสายตาของพี่ที่มองน้อง
กลิ่นของอีกฝ่ายเหรอ
มีความเป็นดูใน
ฟิล์มพี่ฟิล์มเหรอกลิ่นก็กลิ่นน้ำหอมเขา ก็จะมีกลิ่นน้ำหอมแบบใช้ของเขาประจำอย่างเงี้ยมากองก็จะได้กลิ่นทันที หลายๆคนก็อาจจะคุ้นเนี่ยฮะเขาก็จะฉีดมาทุกวันของเขา
รู้ได้ไงว่าพี่ฉีดทุกวัน
ผมได้กลิ่นผมเดินเข้ามาเดิน
บางวันพี่ก็ไม่ได้ฉีด
มันได้กลิ่น
บางวันพี่ยังไม่อาบน้ำเลย
แสดงว่าผงซักฟอกแน่นอน
เขาเรียกว่าน้ำยาปรับผ้านุ่ม
เออน้ำยาปรับผ้านุ่ม
อะไรหรอ นึกไม่ออกอ่ะ
เอา
กลิ่น หมา
กินหมา
อุ้ยฉันลุ้นเลยนะ
ไม่ได้เลี้ยงหมา
เหมือนหมาไง
แสดงว่าหมาอาบน้ำมา ตัวหอม
รู้ตัวไหม
ข้ามข้าม
ครับ
ข้ามไปข้ามไป
ข้ามเลยครับ
ข้ามไป
<laughs>
ไป แปะหัวใจให้แฟนๆเดี๋ยว
เฮ้ย
เอ้าก็เทศกาลความรักเขาแปะสติกเกอร์ไง
ใช่ใช่ จำได้ว่าเราเคยทำตอนที่ครั้งนึงอ่ะเทศกาลแห่งความรักกันเราก็ไปแปะให้ทั้งบริษัทเลยอ่ะ
ใช่แต่ว่าครั้งนี้เราแบบเราไม่แปะ
ไปเดินแปะ
เราเอาแฟนคลับมานั่งรวมกันแล้วเรามานั่งแปะให้เขาทีละคนเลยป่ะ
เออ เฮ้ยดีดีนะอย่างนั้นมันเราจะเห็นแบบรู้สึกว่าเวลาทำอะไรแบบนี้มันเห็นรอยยิ้มมันเห็นความสุขกับคนอื่นของคนอื่นเขาอ่ะเออเราก็ happy ไปด้วย ดี
เทียบ
เฉียบ โรแมนติกเหมือนกันนะเนี่ย
ให้พี่ตอบอ่ะ
โรแมนติกเนี่ยพี่ผมรู้ว่าพี่ตอบไม่มีแน่นอน
เรามันแสนรู้จริงๆไอ้หมา
<laughs> มันต้องรู้อยู่แล้ว ของพี่ฟิล์มเหรอโรแมนติกเหรอ เออ
ไม่มองแล้วนะ
พี่ตอบละ
มองแล้วนะ
เขา จะชอบแบบว่าอันนี้
อุ้ยฉันรักเขาจังเลย
สมมติเขาเจอ ผู้หญิงหรือว่าคนแก่อะไรเงี้ยเขาจะแบบว่าเข้าไปช่วยไปประคองอะไรเงี้ยที่เราจะเห็นประจำทุกๆคนก็เห็นผมเห็นแฟนคลับก็ไป
ใช่ไหม
เม้นไปอะไร
อุ้ย
ชื่นชมพี่ฟิล์มเหมือนกันอันนี้คือเราจะเห็นบ่อยมากซึ่งผมก็เห็นบ่อยอันนี้ผมรู้สึกว่าเป็น moment โรแมนติกของพี่เขามาก
อย่าล้อน้อง
อีกนิดหนึ่งพี่ก็จะอุ้มนะ ต้องทำนะ
<laughs> ฉันรีบแก่เลยนะเออ
พูดเลย
ฉันรู้เลยว่าทำไม
หันละ ครับ
แฟนคลับพี่ฟิล์มมีตั้งแต่วัยรุ่นจน
สามข้อใช่ไหม
หนึ่งคือแจมมาร์กหน้า
ยัน
รู้สึกดีใจเหลือ
ทำไมอ่ะ
อืม
เกินที่น้องน้องดูแลตัวเอง
ก็ลุยๆไง
อย่างที่สองรู้สึกว่าวันไหนแจมมา
น้องผู้ชายลุย
energy เยอะๆรู้สึกดีใจมาก
เออ
แจมนอนมาเต็มที่
อืม
ๆเฮ้ยหนู
ผมเหรอ
และอย่างที่สามคือดีใจมากเลย ถ้าแจมไม่กินคลีน
อ่าทำไมอะ
เออนะเดี๋ยวกินเดี๋ยวกิน
อยาก ทุกสิ่งทุ กสิ่งทุกอย่างนี่คือเป็นความดีใจที่เห็นน้องดูแลตัวเองนะอยากเห็นน้องได้ดี
เออ เออเออเออเป็นห่วง
เออ ใช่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 
เออ
ต้องมี
เห็นปะ
ครับครับ ต้องทำนั่นแหละต้องทำให้ได้แล้วแหละ
ใช่ปะ
<laughs>
เออเอาของผมมากเอาผมมากมาของผมเหรอผมดีใจเวลา
อ่า
ใจเต้นใจเต้นใจเต้นแรงเวลาแบบ ส่งบอลให้พี่ฟิล์มแล้วแบบผมลุ้นมากว่าพี่ฟิล์มจะยิงได้หรือเปล่า
<laughs>
อันที่สองเลยคือผมวิ่งไปหน้าประตูแล้วพี่ฟิล์มได้บอลผมโคตรลุ้นเลยว่าเขาจะส่งมาให้ผมหรือเปล่า
เขาจะส่งไหม
เป็น moment ที่ผมตื่นเต้นมากที่สุดแล้วเวลาเล่นกับเขา
เออเออเล่นบอลนะเออ
มีอะไรอีก นั่งรถกับเขา
ทำไมครับ
อันนี้เด็ด
ทำไม
ลุ้นลุ้น
เออ
ลุ้นว่า
ลุ้น ลุ้นทุกๆช่องเวลา เลี้ยวเวลาอะไรอย่างเงี้ยคือพี่เขาจะขับรถแบบเหมือนรถแข่ง
<laughs> ใช่ไหม
แต่ก็ปลอดภัยนะไม่อันตรายอะไรแต่ผมแค่เสียวๆเฉย
ขับรถแก่ขับรถไวเหรอ
ใครจะขับรถกับแจมอะ
ๆค่อยๆไป
ค่อยๆไป
ค่อยๆไปผมอะ
เอาใช่ไหม
ไปปลอดแบบปลอดภัย
ปลอดภัยถึง
อืม
ที่หลังแต่ถึงแน่ วิธีที่จะปลุกผมได้เร็วที่สุดพี่
เออ
สะกิด
แต่นิดเดียวตื่นแล้วเหรอสะกิดนิดเดียว
ไม่ใช้เท้าล้อเล่นใช้มือ
เออโอเค
ต้องเขย่าต้องเขย่านิดเดียวไม่ตื่น
ต้องเขย่าเขย่า อ่ะพี่
ตอนนี้มีเรื่องที่อยากจะทำด้วยกันไหม
เธอไปปลุกกันตอนไหนกัน อืมอืมอืม
ไม่อยาก
อยาก
อยากเอา
อยากไปตีเทนนิส
ทำไมถึงอยากตีเทนนิส
ตอนแรกคิดว่าตีกอล์ฟหรือตีเทนนิสดีแต่เป็นกีฬาไม่เอาไม่เอา
เทควันโดเหรอ ทำไมอ่ะเขาเป็นครูสอนเทควันโดไง
ไม่ ไม่เอาพี่เตะเขาเรียนเทควันโดมาเขามีสายตำแหน่งเขาเลยผมไม่เล่นด้วยเขาเล่นโหด
ทำไมอ่ะ ตำแหน่ง
เขาเล่นโหดมากไปตีเทนนิสไปตีเทนนิส
ทำไมอ่ะเขาเป็นครูสอนเทควันโด เอาไปตีเทนนิสตีเทนนิส
ไปตีเทนนิส ขอเพลงหนึ่งเพลงที่อธิบายความเป็นผม แล้วก็ร้องร้องสั้นๆเลยนะร้องแบบท่อนหนึ่งท่อนสั้นๆเพลงนั้นอะเพลงนั้นพี่
อุ้ยฉันรุนนี่อย่างเงี้ยพอแล้ว
เพลงนั้นอะ
บางทีฉันลืมไปเลยว่าฉัน
เพลงไหน
ถ่ายคลิปอยู่อะฉัน
เพลงนั้นนะ
หลุดเข้าไปกับเขา
เพลงที่ดีดกีตาร์ผมดีดอะ
ไม่ไม่
ไม่คือ
ไม่เราไม่จำไม่ได้
จำไม่ได้
<laughs>
อะไรนะมันคือเพลงมันเพลงอะไรวะไม่เพลงนี้ดีกว่า
เอาเพลงหนึ่งเพลงหนึ่ง
มหาลัยวัวชน
เอาร้องไหม
จำไม่ได้
แล้วมัน
ร้องว่าไง
แล้วอะไรเด็กบ้านบ้าน
เออ
จำได้แค่เนี้ย
อ๋อ
นั่นแหละ
โอเคโอเค
เด็กบ้านๆเด็กเลี้ยงวัวเออไปหาฟังเอา
ไปหาฟังเอง
เออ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 ฉันนึกออกแล้วฉันนึกออก
ถ้าผ่านไป 24ชั่วโมงแล้ว
อ่ะ
พี่ไม่ตอบข้อความจะทำยังไง
ก็ไม่ทำยังไง
ไม่มี ไม่มี
ก็ไม่มีก็รอเจอกันก็ค่อยจะถามอีก
ไม่มีมีแต่แจมไม่ตอบ
เฮ้ยตอบ
อ่ะข้ามเถอะ
อ่าสำหรับพี่แล้วอ่ะวันที่ดีเป็นยังไงอ่ะวันที่ดี
วันที่มีความสุข
เออง่ายๆเนาะ
เอ้า
วันที่มีความสุขคือวันที่ดีที่สุดแล้ว
วันที่ไม่มีความสุขมันเป็นวันที่ดีเหรอ
ไม่วันที่ไม่มีความสุขก็ไม่มีวันที่ดี
เออ
เออเออ
แล้ววันที่ดีอ่ะ
คือวันที่มีความสุข
เออเจียบ
เจียบ
สองคนนี้
ชอบวิธีแสดงความรักแบบไหนมากที่สุด
อืม
พี่ตอบให้ไหม
ถ้าเป็นพี่อ่ะถ้าเป็นพี่อยากรู้อยากรู้ไหม
ไม่หมายถึงว่าถ้าพี่ตอบคำถามแจมให้ปะ
เออเอาดิเอาดิอยากรู้
โดนด่า
หรอ จริงเหรอ
เวลาโดนด่าแจมจะยิ้ม
เรามีความสุขที่เขาสอนเรา
เออ อืม
ดูคนข้างหลังยังยิ้มเลย
แล้วดูสายตาดูมองดูมองดูมอง
มันอยู่ที่คนด่าด้วยมันอยู่ที่คนพูดด้วยแต่ว่าถ้าผมนะแบบถ้าเป็นวิธีแสดงความรักที่ชอบมากที่สุด
ใช่ใช่ เออ
นี่ไงของแจมพี่ตอบให้แล้ว
เอออันนั้นแบบนึงแต่แบบ
เออ
นี่ไหนนะเอ้ยนี่ไม่ใช่เหรอ
มีอีกมีอีกมีอีกชอบหอมแก้ม
เออ
ถ้าสมมุติว่ามีแสดงความรัก อันนี้จากย่าตั้งแต่ตอนเด็กๆไงตอนเด็กๆตอนเด็กๆจะไปโรงเรียนอย่างเงี้ยหอมแก้มมันก่อน
อ่ะโอเคโอเค
ของผมในงานแต่ง
น่ารัก
งานแต่งในฝัน
งานแต่งในฝันของพี่จะเป็นยังไง
เออ
อะไรงานแต่งวะ
งานแต่งในฝันของพี่เป็นไง
ริมทะเล
อ๋อ
งานเล็กๆพิธีไม่เยอะ
อืม
เล็กๆนะฮะ
ไปเล่นตรงนู้นปะ
<laughs>
งานเล็กๆแบบ 50 คนพิธีไม่
เล็กๆเล็ก
เออ
ต้องเยอะไม่
มินิมอลอย่างเงี้ยว่าสบายๆง่าย
เออ
เอองานง่ายๆพิธีไม่ต้องเยอะไม่ต้องเลี้ยงอะไรเยอะคือเอาเงินไปเที่ยวดีกว่า
ๆเออเก็บไว้ไปฮันนีมูน
เออ
เออเก็บไว้ไปเที่ยวเก็บไว้ไปทำอย่างอื่นเยอะแยะเสียเงินจากงานแต่งยิ่งใหญ่ทำไม
ใช่ไหม จริงจริงจริง
ถูกไหม
ฟังไว้นะหนู
ครับฝาก
ฝาก
เออ
ติดตาม
ติดตาม
บอกน้อง
บทสัมภาษณ์ของพวกเรานะครับในนิตยสาร
วิ่ง
ปิ๊ง ปิ๊งเออ
ฝากติดตามบทสัมภาษณ์ของพวกเราสองคนด้วยนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งบทสัมภาษณ์ที่สนุกมาก
<laughs>
ครับผม
อยากให้ทุกคนได้ดูจริง
อืม
สนุกจ้า
ๆฝากด้วยนะครับ
ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายเอ้ยน่ารัก
ถ้าไป
โอเคทุกคนมันน่ารักมากเลย20นาทีสำหรับใช่ไหม20ไหม สำหรับสัมภาษณ์จากนิตยสารวิก เนาะอ่านถูกไหมเออไม่ถูกก็แล้วแต่ <laughs> ซึ่งจริงๆอ่ะ เราชอบความสุขของแจมจริงๆจริงๆเราก็ค่อนข้างที่จะชอบในการโบ๊ะบะสองคนนี้ในการหยอกกันในการพูดให้บทเนี่ยแต่ อะไรคือการมีความสุข โดยการที่ชอบบ่น พี่ฟิล์มตอบให้ว่าชอบบ่นชอบโดนด่าก็จะมีความสุขก็จะยิ้มก็จะหัวเราะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วน้องก็บอกว่ามันอยู่ที่คนด้วย นางบอกว่ามันอยู่ที่คนขึ้นอยู่กับว่าใครเธอเอาจริงๆ <laughs> ฉันจะขยี้ทำไมโอเคมันดีมากมันดีจง ชอบพี่ฟิล์มใส่ใจรายละเอียดชอบ แล้ว จริงๆเราค่อนข้างที่จะรู้ ในมุม นี้ของพี่ฟิล์มด้วยที่น้องแจมบอกว่าพี่ฟิล์มเป็นคนที่ อบอุ่นอ่อนโยน take care อีกนิดเดียวก็จะอุ้มแล้ว ก็คืออีกนิดเดียวก็จะอุ้มแล้วอย่างที่น้องแจมบอก มันทำให้รู้สึก หลงรักผู้ชายคนนี้ขึ้นอีก 90% จากที่เต็ม100อยู่แล้วเพิ่มไปอีกเป็น190นะ ไม่แปลกใจที่ว่าทำไมพี่ฟิล์มถึง มีแฟนคลับที่ค่อนข้าง ทุกเพศทุกวัย เอาจริงๆเราไม่ได้บอกว่า ใครไม่มีอะไรยังไงนะแต่เราแค่อยากจะบอกว่า มันค่อนข้างน้อยนะที่ผู้ชายคนหนึ่งอ่ะ จะสามารถตกคนได้ทุกรุ่นทุกช่วงจังหวะคน นึกออกไหมมันจะมีบางคนที่ มีเสน่ห์จังเลยต่อกลุ่ม วัยรุ่น คนโตคุณพ่อคุณแม่คุณป้าจะไม่รู้จัก นึกออกไหมมันจะมีนะแล้วมันก็จะมีคนที่ เขาเรียกอะไร กลุ่มนี้เลยเป็นกลุ่มคุณแม่คุณพ่อแล้ววัยรุ่นไม่รู้จักนึกออกไหมแต่พี่ฟิล์มอยู่ในทุกช่วง แฟนคลับมีทุกช่วงขนาด คอมเมนต์พี่เจี๊ยบยังมีคุณแม่แม่คุณพี่พี่คุณน้องๆคุณหนูๆพี่เจี๊ยบอ่านดู แล้วหลังบ้านมันบอกนะคุณว่า ผู้ติดตามของคุณอยู่ในช่วงวัยไหน เนาะถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้แบบเขาใส่ อายุอะไม่ได้โกหกก็คือ มันบอก แล้วเราแปลกใจว่า ดีอ่ะพี่พิมพ์ดีพี่พิมพ์แบบ น่ารัก มีแฟนคลับทุกช่วงวัย แล้วก็ตอกย้ำหัวใจเราว่า สองคนนี้ควรที่จะมี ซีรีส์คู่กันอีก ฉันมาพามาแหละฉันโมโหเหรอฉันงอน ผู้ใหญ่ช่องฉันเบิ่งเสพข่าวมาหลาย โอเคไม่ว่าจะยังไงก็ตามไม่ว่าจะยังไงฉันก็จะดูเขาฉันเชื่อว่าสักวันหนึ่ง พลังของพวกเราแฟนคลับที่เรียกร้อง จะชนะใจ ผู้ใหญ่ช่องให้สองคนนี้ได้กลับมามีผลงานร่วมกันอีกเหมือนเดิมเรารู้เชื่อมั่น ในตัวของพวกเราด้วยในฐานะแฟนคลับ เนาะโอเค ไม่พูดยาวแต่ก็ยาวอยู่แต่คลิปนี้ค่อนข้างจะพูดเยอะเนาะเพราะว่า อย่างที่อยากระบายอยากจะเล่าอยากจะพูดถึงอยากจะให้ทุกคนเข้ามาแชร์กันว่ารู้สึกยังไงด้วย ใดๆคือเขาก็หล่อใดๆก็น่ารัก ทั้งคู่ก็คู่กัน สำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้พี่จะลาไปก่อนบ๊ายบาย